คุณเคยได้ยินเรื่องพระกินเณรไหมครับ ฟังดูเหมือนตลกใช่ไหม แต่ขอเตือนว่าอย่าเพิ่งหัวเราะ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานพื้นบ้าน แต่มันคือเรื่องสยองที่เล่าขานกันมานานกว่าครึ่งศตวรรษที่จังหวัดนครสวรรค์
ใช่ครับ วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดนั้น มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ในโบสถ์เก่าแก่ที่ถูกปล่อยร้างมานาน ปีหนึ่ง มีสามเณรหลายรูปเข้าไปจำพรรษาในวัด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับกลายเป็นฝันร้าย
สามเณรเริ่มหายตัวไปทีละรูป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้างก็คิดว่าหนีศึก บ้างก็คิดว่าแอบออกไปเที่ยว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเริ่มหวาดกลัวคือ เศษจีวรที่ขาดวิ่น ติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปองค์นั้น
ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งใช่ไหมครับ แต่ชาวบ้านหลายคนต่างยืนยันว่าพบเห็นกับตา เศษจีวรถูกดึงออกจากปากพระ แล้วไม่ว่าใครจะเช็ด จะทำความสะอาดอีกกี่ครั้ง เศษจีวรนั้นก็กลับมาติดเหมือนเดิมทุกครั้ง ราวกับพระองค์นั้นกำลังกลืนกินร่างเณรเหล่านั้นอยู่จริงๆ
และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น พระพุทธรูปองค์นั้นเริ่มสูงขึ้น ใหญ่ขึ้น จนเกินขนาดคนธรรมดาในช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือน จากองค์ยืนกลายเป็นพระนอน มือข้างหนึ่งเท้าพระเศียรราวกับกำลังพักผ่อน แต่พักผ่อนจากอะไร จากการกลืนกินร่างเณรเหล่านั้นหรือเปล่า
สุดท้ายเจ้าอาวาสต้องสั่งทำกรงเหล็กขนาดใหญ่ครอบพระองค์ไว้ พร้อมจัดเวรยามเฝ้าโบสถ์ตลอดเวลา ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเณรหายอีกเลย
เรื่องนี้กลายเป็นตำนานท้องถิ่นที่เล่าต่อกันมา บ้างว่าจริง บ้างว่าแต่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ พระพุทธรูปองค์นั้นยังคงอยู่ที่เดิม และเศษจีวรที่ปากพระก็ยังไม่เคยหายไปไหน
ถ้าคุณเดินเข้าไปในโบสถ์นั้นตอนกลางคืน แล้วได้กลิ่นธูปจางๆลอยมา ได้ยินเสียงเหมือนผ้าถูกฉีกเบาๆ ก็อย่าแปลกใจไปนะครับ
เพราะบางทีพระท่านอาจกำลังหิวอยู่ก็ได้
นี่คือเสียงกระซิบเที่ยงคืน เรื่องราวที่จะตามหลอกคุณแม้ในยามหลับ
ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องเล่าสุดหลอนจากทั่วประเทศที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน
แล้วเจอกันในตอนหน้ากับเสียงกระซิบเที่ยงคืน